มาพบกับผมใน สิงห์เหนือครับ กับ ช่องสิงห์เหนือเสืออีสานนะครับ วันนี้ผมจะทำ ตำซั่วแอบจะจดสูตรของอีสานมาใส่ปลาร้านิดหน่อยนะครับจะได้ฝากติดตาม และรับชมด้วยนะครับผม ไปดูครับ วันนี้จะมาตำส้ม เป็นตำซั่วครับตำซั่ว ได้ ออนอนงออไรฟู้ดนะครับนี่ มีหลายสีนะครับเป็นเส้นอารมณ์ประมาณเส้นสดผมก็เลยผมจะขึ้นเนี่ยอย่างเพราะว่าหันเจ้าอีสานเปิ้ลทำครับเจ้าอีสานเปิ้ลทำเอามาตำซั่วเนาะน่าจะลำเดี๋ยวผมไปลองทำนะครับยังได้ฝากติดตามและรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับครับผม วัตถุดิบนะครับก็จะมีหลักๆก็จะมีตำซั่วก็ต้องมีขนมจีนเนาะขนมจีนเป็นขนมจีนอบแห้งเนาะเป็นเส้นแห้งมีหลายสีครับคือเราทำหน้าตามันจะน่าจะออกมาดีครับเป็นอารมณ์ก็ประมาณเส้นสดนะครับเส้นก็ เหนียวนุ่มนะครับผมจะใส่เครื่องเกาะตำส้มทั่วไปครับ ก็มีใส่ปลาร้าหน่อยน่าจะลำนะครับเนาะกินกับผักครับเดี๋ยวไป ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเอาตำนะตำส้มใส่ทุกอย่างลงไปเลย วันนี้ผมใส่จัดหนักจัดเต็มมีทุกอย่าง ใส่ไปเลย ปลาหมึกกุ้ง อาหารเขากินเขารีวิวไม่อย่างมันอย่างมัน ฮือนอเนาะ อดมาได้ครับ ออกไปกาด จัดจำ เดี๋ยวไปดูต่อเอาสุดขั้นตอนสุดท้ายก็เอาขนมเส้นใส่ โอ้โอนบอกได้ครับอย่างเยอะ อย่างเยอะเนาะ อย่างเยอะ ตำซั่วเป็นอีกอะ ครับเดี๋ยวไปจิ้มกันครับครับเรียบร้อยผมมักเผ็ดอะไรเนาะ มาจิ้มให้ดู นี่ หั่นเขาจิ้มอ่ะหั่นเขากินอ่ะ เป็นดีลำดีๆอ่ะ ห้าวกินน้องห้องห้องกินน้องห้อง มาครับ เส้น ขนมเส้นเหนียวนุ่มดีครับ อารมณ์เหมือนเส้นโซดอะแต่ถ้าซื้อเส้นที่มันอยู่ในกาดอะมันจะ เส้นมันแบบข้าวเหนียว มันจะขาดง่ายแต่นี่มันแบบ เหนียวนุ่มอ่ะ ในความคิดผมว่า สามารถทำได้หลายอย่างถ้าเราอยากไปทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้ หรือ เอามาทำแบบนี้ก็ได้ ถ้าจะทำแบบกินขนมเส้นอ่ะก็ลวกมือหน่อยนะครับ ถ้าก๋วยเตี๋ยวก็ ลวกกำเดียว มันจะเหนียวนุ่มนะฮะ คือหมัวแบบ ก็ห้าหมัว แต่แล้วนี่กี่ข้าวตอนครับ กี่เสี่ยงเนี่ยคนเดียว หมูมึก จัดหนักครับ ฝากปืนนะครับ ขนม เดี๋ยว ขนมจีนอบแห้งนะครับ ออนอนงออไรฟู้ดนะครับ ติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์และเบอร์โทรไว้ให้เนาะ ติดต่อเองน่าจะอยู่ประมาณถุงละ35 บาท3 ถุง 100ถุงเนี่ย ถ้าเราเอาไป ลวกอ่ะ มันจะได้ประมาณกิโลอ่ะ ถือว่าเยอะนะครับกิโลถือว่าเยอะมากเลย มีติดบ้านไว้เมื่อค่ำเมื่อคืนมีข้าวอ่ะ ให้ตามส้มตามซั่วนะ แต่ก็ตุ๋ก๋วยเตี๋ยวได้หมด แต่โอเคนะครับของเส้นโอเคนี่แหละสี สำหรับเอาไปจัดงานเนาะจัดงานเลี้ยงเพื่อนนี่ครับสีอ่ะแบบสีอ่ะงามๆอ่ะ ผมว่างามเนี่ย นี่แหละสี เนาะ ใส่สปะ เอาตำซั่วเอ๊ะ ตำซั่ว ถ้าบ้านเฮาตำรวมนะมีอย่างใส่ใส่ไป ครับ เส้นโอเคอะ แอปพลายไปทำอย่างอื่นก็ได้น่าจะได้ครับ เป็น ก๋วยเตี๋ยว เป็นผัด เป็นผัด เป็นผัดหมี่ ผัดอย่างนี้ครับ แต่เปิ้น ของเปิ้นมันชูโรงเป็นขนมเส้นนะ แต่ผมมาลองลวกแล้ว ก็น่าจะต้องลวกเมินหน่อย เพื่อให้เส้นมันแบบอ่อนลง อ่อนตัวลง ถ้าลวกกำเดียวมันเหนียวหน่อย แล้วแต่ครับ ลองลวกตวยจิมตวยดู มันก็ปรับดูว่าเขาจะเอาแบบไหนอะ ได้หมดครับ ผมว่าโอเคนะ มีติดบ้างอะไรก็บ่เสียหายครับ ออนอนง ออนไลน์ฟู้ดเนาะ พอดีเปิ้นเอามาหื้อ ผมก็ว่า เอ๊ะ มาทำอย่างอื่นเลยเนาะ ก็อาหารอีสานไปผ่อในคลิป นั่งผ่อคลิป เปิ้นทำกั๋น สีจะลำ จัดนะครับ ลอง โอเคครับ ได้ฝากติดตามนะครับ กับช่องกินแดกแหกกฎนะครับ มีช่องคือ สิงห์เหนือเสืออีสานนะครับ ฝากไว้ตวยนะครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋ด้วยครับ คลิปนี้ถือว่า เมนูนี้นะครับ รวมๆ แล้วก็คือ สุดยอดครับผม